บริษัทคุณเฮงยานยนต์สาขารัตนบุรี ตั้งอยู่ที่ถนนศรีนคร อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์
มาคุณเฮงยานยนต์สาขารัตนบุรีของเรา แน่นอนคุณจะได้พบกับฝ่ายขายที่น่ารักค่ะ
มีการอำนวยความสะดวกในการชำระค่างวด ค่าซ่อม และให้คำแนะนำเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ มีมุมคอลเลกชันให้ลูกค้าเลือกชม
มาที่คุณเฮงยานยนต์สาขารัตนบุรีแน่นอนช่างเราได้รับการอบรมทางด้านเทคนิค ของทางศูนย์ฮอนด้า
เรายังมีเครื่องมือการซ่อมที่ทันสมัย มากไปกว่านั้น อะไหล่ของเราเป็นอะไหล่แท้ทั้งหมด และยังมีแคมเปญดีๆให้กับลูกค้า
มาที่คุณเฮงรัตนบุรี แน่นอนคุณจะได้รับบริการที่ประทับใจค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นด้านการซื้อการเบิกอะไหล่ พนักงานของเราก็พร้อมดูแลให้บริการค่ะ ในส่วนห้องรับรองลูกค้า เรามีบริการเครื่องดื่มน้ำกาแฟ และห้องรับแขกเย็นๆ ไวไฟ ฟรีให้กับลูกค้าที่รอรับรถ หรือมาซื้ออะไหล่ค่ะ ไม่ว่ารถลูกค้าจะซ่อมหนักซ่อมเบา ให้เราดูแลรถคุณนะคะ
คุณเฮงยานยนต์สาขารัตนบุรี ยินดีให้บริการ ใครไม่เฮงมาคุณเฮงเย้